จ้าวันนี้จะทำแหนมข้าวทอดกันนะจ๊ะ ปั้นข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะใส่เครื่องแกงแล้วเราก็ไปทอด
นี่
หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็มาเตรียมตัวยำกันเลยจ้า บี้บี้บี้ให้มันแตกสักนิดนึงนะคะ อย่าบี้แรงค่อยๆคลึงคลึงไป แล้วเราก็เตรียมหอมแดง ขิง บีบมะนาวนะจ๊ะ น้ำปลานิดมะนาวหน่อย พริกใครจะอยากใส่ลงไปก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่ไม่ไม่กินเผ็ดนะจ๊ะ เครื่องแกงที่ใส่เข้าไปก็มีรสชาติเผ็ดแล้ว ก็นี่นะจ๊ะคลุกเคล้ากันก็ประมาณนี้จ้า ใส่ต้นหอมผักชีลงไป สะระแหน่เคล้าเคล้าคลึงคลึงนะจ๊ะไม่ต้องแรง หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้จ้า ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปนะจ๊ะ จัดจานให้เรียบร้อย เป็นยังไงเอ่ย น่าทานไหมคะ?